อ่า Headshot ระบบสุดเก๋าในเกม shooter เรียกได้ว่าต้องมีติดกันไว้แทบทุกเกมที่ถือปืนยิงกัน หรือมีอาวุธ projectile นอกจากจะเอาไว้ตอบแทนความแม่นยำและอวด skill ของผู้เล่นแล้วสำหรับบางเกมมันแทบจะเป็นศิลปะเลยแหละ ทั้งความเท่ที่สรรหามาให้ จนไปถึงการสร้างแอนิเมชันเรียกเสียงหัวเราะให้กับผู้เล่น วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นและชีวิตของระบบที่ชื่อว่า Headshot สวัสดีเราชื่อพอตตี้ และเราก็เป็นสาย fps ทุกคนเคยสงสัยกันไหมว่า Headshot มันเริ่มมาได้ยังไง ย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ ช่วงที่วิดีโอเกมเริ่มเจาะเข้าตลาด พี ซี ตอนนั้นเกมทั้งหลายก็รันกันบนระบบ DOS นักพัฒนาเกมต่างก็ประเคนเกมมาลงให้กับระบบที่ว่า โดยมีเกมจำนวนหนึ่งที่เป็น fps แต่เวลานั้นระบบของ fps ก็ยังไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก ถึงแม้จะเรียกตัวเองว่าเป็น ทรี ดี แต่ศัตรูทั้งหลายก็ยังคงเป็นแค่ sprite วิ่งไปมา หรือเรียกให้เข้าใจง่ายๆก็คือภาพ GIF นั่นแหละ ซึ่งระบบนี้ก็ทำให้ hitbox ของพวกมันเป็นแค่กล่องสี่เหลี่ยม จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เซกาได้ปล่อยเกมที่มีชื่อว่า Virtua Cop ออกมา เกมที่ดังมาจาก และ Somebody, somebody, somebody! มันไม่ใช่แม้แต่เกม พี ซี โดยแรกเริ่ม แต่มันคือเกมสำหรับตู้อาร์เคดที่เรียกว่า onrail shooter ถ้าเรียกตามภาษาง่ายๆก็คือเกมตู้จอยปืน มันเป็นเกมง่ายๆที่ผู้เล่นไม่ต้องทำอะไรมากไปกว่าถือปืนยิงและโหลดกระสุนเอง สิ่งที่ Virtua Cop พามาด้วยก็คือระบบ Body Region หรือ Hitbox ตามตัว ความโดดเด่นของมันก็คือศัตรูจะมี reaction จากการโดนยิงตามจุดต่างๆที่ไม่เหมือนกัน และมีการบวกคะแนนพิเศษให้กับความแม่นยำ ซึ่งเราเองก็ยังไม่แน่ใจว่ามันคิดยังไงอะนะ แต่โดยเทคนิคแล้วมันก็คือ Headshot นั่นแหละ ทีนี้ V-Cop รวมถึงภาค สอง ด้วย ก็เป็นจุดกำเนิดไอเดียให้ไปต่อยอดสำหรับระบบ Body Region ในเกม onrail shooter ที่ตามๆกันมา ชัดเจนสุดก็คงจะเป็น The House of the Dead ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก เกมยิงซอมบี้สุดคลาสสิก เจ้าระบบนี้ก็ได้แสดง reaction ที่ต่างกันไปของพวกผีดิบตอนโดนยิงเหมือนกัน แต่ความ advance กว่าก็คือมันมีผลต่อโมเดลด้วย และแน่นอนว่าถ้ายิงหัวก็จะเห็นผลได้ชัดเจนที่สุด และที่ต่อยอดไปไกลกว่านั้นก็คือ ระบบจุดอ่อนของบอสที่ถูกเอาไปใช้กันต่อในเกมยิงสัตว์ประหลาดอีกมากมาย อีกหนึ่งเกมซอมบี้ชื่อดังที่เอาระบบนี้ไปปรับใช้ก็คือ Resident Evil ที่ออกมาในปีเดียวกัน แต่ว่ามันถูกดัดแปลงมาเป็น Critical Hit แทน ซึ่งมันก็จะมีผลให้ซอมบี้หัวแตกและตายในทันที ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด บริษัทที่ชื่อ Rare ก็ได้พัฒนาเกมที่ดัดแปลงมาจากหนัง ศูนย์ศูนย์เจ็ด ที่ชื่อ GoldenEye โดยใช้แรงบันดาลใจจาก Virtua Cop นี่แหละ ตอนแรกพวกเขาก็กะจะให้เป็นเกม On-Rail Shooter เหมือนกัน แต่พวกเขาก็ได้เปลี่ยนใจและให้ผู้เล่นได้ควบคุมตัวละคร ศูนย์ศูนย์เจ็ด ด้วยตัวเอง โดยที่พวกเขาก็ได้สร้าง Hitbox บนหัวแยกออกมาให้กับพวกศัตรู และ Hitbox นั้นก็จะคูณเลข damage เพิ่มเข้าไป ทำให้ GoldenEye ศูนย์ศูนย์เจ็ด ได้เป็น fps เกมแรกที่เอา Headshot เข้ามาใช้จริงๆ แน่นอนว่าพอนักพัฒนาอีกหลายคนได้เห็น potential ของ Headshot ใน GoldenEye แล้ว ก็หยิบมันมาใส่ในเกมของตัวเองกัน แต่มันก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนัก อย่างใน Half-Life ที่ศัตรูส่วนใหญ่ก็ดันมีหมวกใส่ Headshot ได้กลายมาเป็นระบบที่ mainstream กันจริงๆ ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ปีที่ Epic Games ได้ปล่อย Unreal Tournament ออกมา มันคือภาคต่อของ Unreal แต่เน้นขาย Multiplayer มากกว่า องค์ประกอบหลาย ๆ อย่างมันเลย support การแข่งขันกัน และหนึ่งในนั้นก็คือ ที่มาแห่ง Sound Effect ที่ทุกคนประทับใจกัน แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นให้เกิด fps ที่เป็น Competitive ตามมาอย่าง Counter-Strike Call of Duty Medal of Honor Battlefield และแน่นอนว่าด้วยธรรมชาติของ Unreal ที่รุนแรง เลยมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมา แต่พวกเขาก็ไม่ได้แคร์อะไรขนาดนั้น และมุ่งหน้าพัฒนาเกมและผลักดันมาตรฐานกันต่อไปทำให้ช่วง สองพันสามถึงสองพันห้า เรียกได้ว่าคึกคักกันอย่างมากสำหรับวงการเกม Unreal Tournament ปล่อยออกมาอีก สอง ภาค พร้อมกับความรุนแรงที่มากขึ้น โดยในภาค สองพันสี่ ไม่ใช่แค่ยิงกันจนตัวแตกอย่างเดียว แต่ผู้เล่นสามารถที่จะเด็ดชิ้นส่วนต่างๆ ได้ หลายๆ คนน่าจะจำได้แหละนะ ถ้าไม่ก็มันก็คือต้นกำเนิดของ mod ที่ชื่อว่า Killing Floor ในปี สองพันห้า ที่ถูกพัฒนาออกมาเป็นเกมแยกในปี สองพันเก้า หรืออย่าง The Punisher เกม พี เอส ทู ที่เราจะได้รับบทเป็น Frank Castle ไล่เป่าพวกเหล่าร้ายกันอย่างเมามัน จากแค่ระเบิดหัวกันอย่างในสแกนเนอร์ของโครเนนเบิร์กกลายเป็นระบบ limb ที่แยกชิ้นส่วนกันได้อีกจำนวนมาก แต่แน่นอนว่าผู้พัฒนาเกมก็ไม่ได้ซาดิสกันทุกคนหรอกนะ อย่างใน Half-Life สอง ที่ย้ำความสำคัญของการเล็งที่หัวซอมบี้เพื่อที่จะได้จัดการซอมบี้และ headcrab ไปด้วยกัน หรือจะลองครีเอทีฟหน่อยอย่าง Resident Evil สี่ ก็ได้
Surprise, motherfucker.
พอพูดถึงความครีเอทีฟแล้วก็คงต้องพูดถึง Fallout สาม และ Dead Space สักหน่อย ทั้งคู่วางขายในปีเดียวกัน และได้ต่อยอดระบบ limb ออกมาในแบบที่โดดเด่นตามสไตล์ของตัวเอง อย่างในเกมแรกที่เป็น อาร์ พี จี ก็ได้ใช้ระบบ วี เอส ในการคำนวณเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำให้กับการเลือกยิงส่วนต่างๆ และเกมที่ สอง ก็ได้ขายความสยองขวัญกับการพยายามหยุดยั้งพวกสัตว์ประหลาดที่ไม่ตายง่ายๆ ถึงแม้จะเสียแขนหรือขาไปแล้ว แต่ถ้าอยากไปสายตลกขบขัน Team Fortress สอง ก็มีให้นะ patch ออกมาในปี สองพันเก้า ถ้าหากผู้เล่นสามารถคิวผ่านการ headshot ได้ ก็จะเห็นแอนิเมชันการตายแบบฮาๆตามตัวละคร ซึ่งมันก็รวมไปถึงอัปเดตของ Man versus. Machine ด้วย หรือถ้ารู้สึกอยากเป็นศิลปินหน่อย ทีมงาน Rebellion ก็ได้ปล่อยเกมที่ชื่อ Sniper Elite วี ทู ออกมาในปี สองพันสิบสอง ซึ่งมันก็ได้ยกระดับความสวยงามสำหรับผู้ที่มีความแม่นยำ เราต้องบอกก่อนว่า Bullet Cam ไม่ใช่อะไรที่ใหม่เลย แต่การที่มีภาพเอ็กซเรย์ให้ได้ชมกันก็เหมือนเป็นการให้รางวัลกับคนที่ใจเย็น ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับกับประวัติศาสตร์ระบบ Headshot แน่นอนว่ามันจะอยู่กับพวกเราไปอีกยาว ตราบใดที่ยังคงมีเกม shooter วางขาย มันก็จะไม่ตาย และพวกเราก็อาจจะได้เห็นลูกเล่นอะไรอีกเยอะแยะเลยแหละ มาเล่าให้เราฟังกันบ้างนะว่า Headshot ในเกมไหนที่เป็นที่จดจำของแต่ละคนกันบ้าง หรือมีโมเมนต์ไหนที่อยากแชร์ ไม่ก็ถ้าเราพลาดข้อมูลตรงไหนก็อยากให้มาแบ่งปันกันนะ และก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราสำหรับสาระน่ารู้ที่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้กับ Rareboicity เอาล่ะ เราไปละ บาย